สวัสดียามบ่ายค่ะทุกคนคะ พบกับป้าจุ๊บ Channel นะคะ ออกมานั่งดื่มกาแฟยามบ่ายเช่นเคยค่ะทุกคน แก้ง่วงเนาะ ก็คุยสเพเหระตาม เรื่องตามราวนะคะทุกคน ได้ยินอะไรหรือว่าไปเจออะไรมาป้าจุ๊บก็จะเอามาเล่าสู่กันฟัง อย่างวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเงินเงินทองทอง เมื่อวานพูดเรื่องเงิน มิจฉาชีพชวนออมทองเนาะวันนี้ก็จะพูดเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใคร เงินเงินทองทองนี่แหละจ้าทุกคน เวลามีเงินก็นับว่ามีพี่มีน้อง เวลาไม่มีเงินก็ไม่มีเพื่อนมีฝูงไม่มีทั้งพี่ทั้งน้อง มันจะเป็นจริงนะคะทุกคนในโลกปัจจุบันนี้ เงินคือพระเจ้าทุกคนอย่าหลอกตัวเองนะคะทุกคนว่าเงินไม่ใช่พระเจ้า ทุกวันนี้เรามีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะเรามีเงิน มีเงินจับจ่าย ใช้สอย ซื้อโน่นซื้อนี่โน่นนี่นั่นเพื่อ ให้เรามีชีวิตอยู่เพื่อยังชีพเราเนาะใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ทำอะไรได้หลายๆอย่าง ถ้าไม่มีเงินนะทุกคนเอ้ย ไม่มีใครอยากจะคุยด้วยหรือว่าชายตามองเลยนะในโลกปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันนี้แหละ ซึ่งมันก็อยู่ รอบๆกายป้าจุ๊บเหมือนกันแล้วก็ ในทุกๆพื้นที่แหละอะอันนี้ป้าจุ๊บพูดในภาพรวมนะทุกคน อันนี้ที่ที่เอามาพูดเนี่ยเพราะว่า มันอยู่ใกล้ๆตัวป้าจุ๊บนี่เอง เวลามีเงินมีทองพี่น้องก็เต็มบ้านเต็มเมืองไม่รู้จักก็รู้จัก เวลาไม่มีเงินนะทุกคนเขาแทบจะถีบเราออกจากบ้านนู่นล่ะ ไม่อยากจะคุยกับเราเลยแหละ เราเป็นที่น่ารังเกียจสำหรับเขาเลยล่ะ เราไม่มีเงินถ้าเราไม่มีเงิน หรือว่าใครไม่มีเงินน่ะ ถ้าเกิดเดินไปหาคนที่เขามีเงิน เขาก็จะคิดในใจแล้วว่ามาอีกแล้วมาอีกแล้ว เขาจะมีอคติกับเราทันทีสำหรับคนที่ เขามีเงินเขาจะมีอคติกับคนที่ไม่มีเงินทันที เขาไม่อยากจะคบด้วยหรอกเพราะว่ากลัวไปยืมเงินเขา อันนี้ทุกคนอย่าหลอกตัวเองนะทุกคนมันคือเรื่องจริง แม้กระทั่งตัวป้าจุ๊บเองก็เถอะ แต่ว่าเราก็ต้อง พูด หรือว่าอธิบายให้ให้เข้าใจ ให้เขาเข้าใจ ให้บุคคล นั้นๆเข้าใจว่า อะไรเป็นยังไง ไม่ใช่ว่า คนไม่มีเงินเดินมาหาแล้วเราตั้งท่ารังเกียจเขาอะ อย่าทำอย่างนั้นนะคะทุกคน ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน น้ำจิตน้ำใจมีมากมีน้อยก็หยิบยื่นให้ กันไป ดีกว่าเราไปทำร้ายจิตใจเขาเนาะ วันนี้เขาอาจจะไม่มีวันข้างหน้า เขาอาจจะมีก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะ ถูกไหมคะ อนาคต วันนี้บาทเดียวก็ไม่มี อีกสิบปีไปเจอเขาก็อาจจะเป็นเศรษฐีก็ได้นะ ใครจะไปรู้ ซึ่งมันก็มีตัวอย่างให้เราเห็นหลายคนอยู่แล้ว หลายท่านอยู่แล้ว วันนี้เขาไม่มี อีกสองสามวันเขามีก็ได้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอย่าอย่าตั้งป้อมรังเกียจคนที่เขาไม่มีเงินนะคะทุกคน เราไม่รู้หรอกบางคนอาจจะเป็นแบบผ้าขี้ริ้วห่อทองมาก็ได้ ใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าสังคมปัจจุบันนี้มันอยู่มันอยู่ยากมันอยู่ลำบาก มันอยู่ลำบากกันจริงๆนะทุกคนต้องยอมรับนะข้าวของแพง อะไรหลายอย่างก็แพงถ้าเราประหยัดกินประหยัดใช้มันก็จะอยู่ได้อยู่หรอก อยู่สบายอยู่หรอก ถ้ามีวินัยในการใช้เงินเนาะ ป้าจุ๊บพูดเยอะแล้วค่ะเรื่องเงินเรื่องเงินทองทองเดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนเด้อ เอาเดี๋ยวคุยกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะก็ยังจะต่อด้วยเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละจ้า ทำ คลิปลงส่งงานพี่ยูวันละคลิป ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดคอย support ให้อยู่ตลอดขอบพระคุณค่ะขอให้ทุกคนมีแต่สุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะทำมาค้าขายก็เฮงๆปังๆอู้ฟู่นะคะทุกคนเต็มกระเป๋าล้นกระเป๋านะคะสวัสดีค่ะ